สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างเดอะมอลล์นครราชสีมานะครับ หรือเดอะมอลล์โคราชนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์อาหารครับ วันนี้วันหยุดพักผ่อนนะครับ พาครอบครัวพาเด็กๆมาเที่ยว ห้างเดอะมอลล์ครับ ก็มากินข้าวเที่ยงกันที่ศูนย์อาหารนะครับ กับข้าวของผมวันนี้นะครับที่มา เราก็ต้องสั่งกินประจำก็คือข้าวขาหมูนะฮะ ข้าวขาหมูน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะครับราด มีแต่หนังนะครับพ่อเน้นบอกว่าเอามันๆนะครับ เอาแต่หนังอย่างเดียวเลย กระเทียมเยอะๆพริกมาเยอะๆเลยครับ ราดน้ำจิ้มลงไปนะครับ พริกกระเทียมนี่ต้องเยอะๆนะครับ เพราะข้าวขาหมูผมสั่งแต่มันๆเพราะนั้นจะเลี่ยนนะครับ ก็ ต้องกินตัดกันนะครับ กับกระเทียมกับพริกนี่ต้องเยอะๆเลยนะ ครับ ราดน้ำจิ้มเปรี้ยวๆลงไปตัดเลี่ยนนะครับ คำแรกเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ รสชาติเหมือนเดิมนะครับ ที่กิน คู่กันก็คือ ส้มตำปูปลาร้ารสจัดๆนะครับ ออกเผ็ดเลยนะครับ กินแก้เลี่ยนนะครับ กินกับข้าวขาหมูนี่ ถ้ามานี่ผมจะสั่ง2อย่างนี้คู่กันนะไม่ขาดนะครับ ข้าวขาหมู ส้มตำปูปลาร้า นะครับ แล้วก็มีผักด้วยนะครับ มีผักกรอบๆนะครับ ขาดน้ำซุปร้อนๆนะครับ ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวด้วยร้อนๆนะครับ ตามจริงนะครับ ข้าวขาหมูนานๆกินทีนะครับครูกุ้งนะครับ ได้น้ำซุปมาแล้วฮะ ของครูกุ้งก็จะ เป็นข้าวหมูกรอบนะครับ ข้าวหมูกรอบราดน้ำจิ้ม นะครับช่ำๆนะฮะ วันนี้นี่รู้สึกว่าน้ำหนักจะเพิ่มทั้งสองคนแล้วนะฮะ ครูแพรก็กินข้าวขาหมูครูกุ้งก็ ข้าวหมูกรอบ นะฮะเพิ่มน้ำหนัก <laughs> เพิ่มน้ำหนักนะฮะกินแก่ส้มตำแบบนี้นะฮะส้มตำเผ็ดๆนะฮะกิน แทนน้ำพริกครับเพื่อนๆครับ
ลืมน้ำจิ้ม
อร่อยไหมครับ
ลืมน้ำจิ้ม
ไอ้หลานน้อยกับข้าวยังไม่มาครับหลานน้อยเล่นเกมอยู่นะครับ ลุงกับป้าก็สวยก่อนแล้วกันนะครับ สวยก่อน นะครับ ข้าวขาหมู กินกับส้มตำลาวปูปลาร้านะฮะ ครับบรรยากาศ ศูนย์การค้านะครับศูนย์การค้า
ข้าวอะไรเขาเรียก
เดอะมอลล์นครราชสีมานะฮะ
หมูกรอบ
อยู่ที่ศูนย์อาหารนะฮะ ข้าวหมูกรอบฉ่ำๆนะฮะกินกับส้มตำนะฮะส้มตำนี่ก็เปรียบเสมือนน้ำพริกนะฮะแทนน้ำพริกนะครับ ต้องกินกับพริกดิบนะฮะกับกระเทียมเยอะๆนะฮะ
เผ็ดสุดยอด
เพราะว่า เขาทำมาคู่กันนะฮะมันเป็นภูมิปัญญาเพราะว่า มันของพวกนี้นะครับก็ เรากินเยอะๆเนี่ยจะไปสะสมในร่างกายนะสะสมในเส้นเลือดนะครับ ทีนี้พวกกระเทียมนี่ก็เป็นตัวที่ลดไขมันในเส้นเลือดนะ เพราะฉะนั้นต้องกินคู่กัน กระเทียมจริงๆผมก็เป็นคนชอบกระเทียมด้วย อร่อยแน่นอนนะครับ ส้มตำนี่ เกลี้ยงทุกทีนะฮะมานี่ไม่เคย ไม่พอนะ ครับ ตำลาว ตำปูปลาร้านะฮะรสจัดๆออกเผ็ดๆนะฮะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆนี่สุดยอดที่สุดเลยนะครับ หลานน้อยก็รอกับข้าวอยู่นะฮะ คุณแม่เขาไปซื้อกับข้าวอยู่นะครับ เล่นเกมรอนะฮะ มานะครับเพื่อนๆครับมากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ ส้มตำนะฮะอาจารย์ อาหารเมนูหลักนะครับ อาหารเมนูหลักนะครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้ผม มาตัดต่อใหม่แล้วก็ อัดเสียงเข้าไปใหม่นะฮะ อัดเสียงเข้าไปใหม่ เวลาไปกิน ตำปูปลาร้านะฮะ ไปกินร้านอาหาร หรือไปกินข้างนอกที่เป็นตลาดเป็นร้านอาหารเขาจะชอบเปิดเพลงนะฮะยิ่งในห้างนี่ อัดคลิปนี่เปิดเพลงติดลิขสิทธิ์ตลอดนะฮะ ติดลิขสิทธิ์ตลอดนะครับ ผมก็งงๆจริงๆเพื่อนๆเวลาทำคลิปนะฮะ คลิปที่ยังไม่เจอยังไม่ผ่าน ที่ทำช่องนะฮะที่มีเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังบ้างในร้านอาหารที่มีเพลงเข้ามานะฮะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ขอเพื่อสร้างรายได้นะฮะ ยังไม่ถึง 1,000 ซับยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงอะนะฮะก็มีเสียงเพลงเข้ามาเพื่อนๆก็ยังให้มีเสียงเพลงแทรกเข้ามาผมก็ไม่มั่นใจว่า จะผ่านกฎของ YouTube หรือเปล่านะฮะแต่ถ้าผ่านเลยนี่ถ้ามีลิขสิทธิ์เพลงเข้าแบบนี้เขาก็จะแจ้งเข้ามานะครับจะแจ้งเข้ามาว่า อีกเมนูหนึ่งนะครับของแม่น้องปุ๊บปั๊บมาแล้วฮะไข่ของหลานมาแล้วนะฮะ ข้าวไข่โหน่ากินมากเลยนะฮะ น่ากินมากเลย ข้าวไข่เจียวนะฮะสำหรับเด็ก เนี่ยครับแล้วก็ อีกเมนู